มูลนิธิดำรงชัยธรรมค่ะมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆที่เรียนดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ให้สามารถเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้อย่างครบวงจรค่ะ มูลนิธิดำรงชัยธรรมค่ะเปิดโอกาสทางการศึกษาสำหรับน้องๆที่กำลังมองหาทุนเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยเข้าสมัครรับทุนผ่านโครงการทุนสร้างคนสร้างบัณฑิตรุ่นที่ ยี่สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับทุนนี้นะคะจะสนับสนุนค่าธรรมเนียมการศึกษาเต็มจำนวนตามหลักสูตรค่าอุปกรณ์ค่าที่พักเบี้ยเลี้ยงรายเดือนและไม่ต้องชำระคืนหลังจบการศึกษาโดยสนับสนุนการศึกษาในหลักสูตรภาคปกติในสถาบันรัฐบาลหรือในกำกับของรัฐบาลเท่านั้นและจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับทุนต่อเนื่องหรือซ้ำซ้อนอยู่กับทุนการศึกษาอื่นๆคุณสมบัติของผู้สมัครค่ะจะต้องกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือปวชปีสามอยู่ในขณะนี้นะคะอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีมีผลการเรียนเฉลี่ย ห้า ภาคเรียนไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ และเป็นผู้ใฝ่ศึกษามีความประพฤติดีเป็นผู้มีผลงานหรือให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมช่วยเหลือพัฒนาชุมชนและสังคมร่วมกันขาดแคลนทุนทรัพย์มีสุขภาพดีไม่เป็นอุปสรรคต่อการศึกษาและครอบครัวให้การสนับสนุนให้ศึกษาต่อสำหรับน้องๆที่สนใจค่ะสมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึง
ครับ
สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดำรงชัยธรรม ดอท คอม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้อ่ะเราขึ้นทางเว็บไซต์แล้วก็เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะ ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า หก หนึ่ง ห้า ค่ะ
ครับ